สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ และวันนี้ครับผมผมมีเกมสุดคลาสสิกจะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะ นั่นคือเกม MU Online นั่นเองนะฮะ โดยเจ้าเกมนี้เนี่ยเคยประสบความสำเร็จแล้วก็เคยฮิตที่ไทยแบบโคตรๆมาก่อนนั่นเองนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็พัฒนาไปเป็นภาคต่อนู่นนี่นั่นมากมาย วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลอง MU คลาสสิกดูหน่อยละกันนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นแบบ original ต้นฉบับเลย แต่ว่าจะเป็นของ global server นั่นเองนะฮะ โดยจะเป็น patch สิบเจ็ด part หนึ่งนั่นเอง คือส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเล่น MU แบบเวอร์ชันคลาสสิกมาก่อนเลย พอดีช่วงที่ MU มันรุ่งเรืองเนี่ยผมดันไปแบบติดเกมอื่นซะก่อน วันนี้ก็เลยได้โอกาสมาลองนะฮะ เอามารีวิวลองเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเนอะมาไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดูดีกว่า โดยเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็น Speed Server นั่นเองนะฮะ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์พิเศษที่เป็นอีเวนต์ในช่วงนี้นั่นเอง โดยในเซิร์ฟนี้เนี่ยมันจะเก็บเลเวลได้เร็วนะฮะ เออเดี๋ยวผมค่อยอธิบายรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์อีกทีตอนเข้าไปในเกมแล้วกัน มา นี่มาแล้วครับผมแล้วนี่ก็คือหน้าต่างสร้างตัวละครนั่นเองนะฮะภาพโคตรคลาสสิกทุกคนเป็นไง นี่คือเกมที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะฮะสมัยยุคที่ผมแบบยังเป็นแบบนักเรียนมัธยมอะไรเงี้ยและนี่ก็คือตัวละครที่ผมปั้นนี่ทุกคนดูชุดซะก่อนโคตรเทพนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าไอ้ Speed Server ที่ผมเล่นเนี่ยของแจกเยอะมากทุกคนแล้วก็เก็บเลเวลโคตรไวเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกันแล้วก็ไอ้พวกหน้าต่างสร้างตัวละครเนี่ยเราสามารถสร้างได้หลากหลายตัวละครมากๆเลยนะฮะพอเรากดคลิกสร้างเนี่ยเราก็สามารถเลือกอาชีพที่เราต้องการได้ Dark Wizard โจมตีด้วยเวทมนต์อันนี้เป็น Dark Knight นะฮะโหโคตรเท่นะฮะแล้วเท่าที่ผมลองดูเนี่ยก็คือมันไม่น่าจะเลือกเพศได้นะฮะเออก็คือเพศเนี่ยก็น่าจะ fix กับอาชีพไปเลยเอออะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเอลครับผมโจมตีระยะไกลนะฮะน่าจะใช้พวกธนุงธนูอะไรประมาณนี้ละมั้งอันนี้จะเป็น summon summoner นะฮะเออสามารถอัญเชิญพวกสัตว์อสูรต่างๆ ได้จะเป็น fighter เห็นในเกมเนี่ยมันมีอาวุธสนับด้วยเออก็น่าจะเป็นของอาชีพนี้นี่แหละน่าจะโจมตีด้วยศิลปะป้องกันตัวเนอะอันนี้จะเป็น Magic Gladiator นั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็น Dark Lord แล้วก็ Gold Lancer นั่นเองนะฮะและสองอาชีพล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น สอง อาชีพที่เรียกได้ว่าพิเศษสำหรับ Speed Server เลยก็คือ สอง อาชีพใหม่ล่าสุดนี่จะเป็น White Wizard กุนดันนั่นเองนะฮะแล้วก็ Mage เลมูเลียนั่นเองนะฮะว้านี่เลยครับผมของผมเนี่ยก็ได้ลองเล่น White Wizard ไปแล้วเป็นการโจมตีด้วยเวทธาตุแสงอะไรประมาณนี้นะฮะสมมุติเราเลือกอาชีพที่ต้องการได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งชื่อเลย ohbigz แล้วก็กดตกลงปุ๊บอ่านี่มันก็จะสามารถ login เข้าไปเล่นได้เลยนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าลุยฮะจัดไปนี่เราเข้ามากันแล้วครับผมอันนี้ก็คือภาพต่างๆภายในเกมนั่นเองนะฮะโอ้โหทุกคนดูของของคนอื่นดิเอาเรื่องจัดๆนะแต่ชุดเราก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นเลยนะอลังการไม่แพ้กันนะฮะโดย Speed Server ที่ผมเล่นเนี่ยจริงๆมันคือเซิร์ฟเวอร์พิเศษนั่นเองนะฮะซึ่งจะมีจำกัดช่วงเวลาด้วยแต่ใครที่แบบดูคลิปของผมตอนที่คลิปผมอัพเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้โดยมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จะเก็บเลเวลได้เร็วเป็นพิเศษแล้วของแจกเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะแยะมากมายจะมีแพ็กเกจเติมเงินแพ็กพิเศษที่สามารถซื้อได้ในเฉพาะเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วพอมันหมดช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเราสามารถย้ายตัวละครของเราที่เล่นใน Speed Server เนี่ยไปลงในเซิร์ฟเวอร์หลักได้ด้วยเออซึ่งสามารถย้ายได้แบบฟรีๆเลยนะจริงๆมันมีขั้นตอนอยู่ทุกคนจริงๆเดี๋ยวผมอธิบายเลยดีกว่าขอเปิดเว็บแป๊บ เผื่อว่าใครอยากจะมาเล่นตามนะฮะ นี่แหละครับผมจะเป็นหน้า interface หลักของมันนั่นเองนะฮะ นี่สิทธิประโยชน์ของ Speed Server นะฮะ ก็คือมันจะเก็บเลเวลได้เร็วมากๆ แล้วสามารถย้ายตัวละครของเราใน Speed Server เนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยได้ฟรีเลยหลังหมดกิจกรรมนะ แล้วใครก็ตามเนี่ยที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยแล้วเล่นจนถึงเลเวลที่มันแบบบอกบอกไว้เนี่ยมันจะสามารถรับของรางวัลได้เยอะแยะเลยเนี่ยสูงสุดที่เลเวลเจ็ดร้อยเนี่ยจะสามารถได้รับ หนึ่งแสน ลุตเลยนะฮะมีแพ็กเกจพิเศษให้ซื้อนะฮะเออนี่รางวัล level up ทุกคนเก็บเลเวลถึงเจ็ดร้อยเนี่ยจะได้เกราะบวกสิบห้าได้ปีกบวกสิบห้านะฮะอาวุธบวกสิบห้าด้วยแล้วก็เงินอีกร้อยล้านร้อยล้านนี่มันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะสำหรับภายในเกมเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยถ้าปลดล็อกแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะมีของแจกอยู่นะฮะของผมรู้สึกว่าจะเล่นไปประมาณสักสองวันตอนนี้เลเวลที่ได้มาก็คือประมาณสองร้อยกว่าๆนะฮะขนาดเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะเลเวลขึ้นโคตรไวทุกคนเออตามนั้นเลยนะฮะโดยวันเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่วันที่ลงคลิปเนี่ยจนถึงวันที่สิบหกเดือนสิงหาปีสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะฮะเออก็คือวันที่สิบหกเดือนหน้าก็ว่าง่ายๆซึ่งหลังจากที่ Speed Server เนี่ยมันหมดวันไปใช่ป่ะเราก็สามารถย้ายตัวละครเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์หลักได้ฟรีเลยนั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็เพียงแค่ level up ก็ได้รับสูงสุด สามหมื่น ลุตใช่ไหมอ่านี่ก็คือรายละเอียดกิจกรรมต่างๆนะฮะอีเวนต์ภารกิจมันก็จะมีพวกแพ็กเกจพิเศษนะครับผมสำหรับ Speed Server นะฮะเออก็สามารถมาดูแล้วก็สามารถซื้อได้ไอ้ด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นอุปกรณ์ในการ boost level นะส่วนไอ้ด้านขวานี่น่าจะเป็นเอ่อผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ซะด้วยสิแล้วก็ต่อมาจะเป็นอีเวนต์สนับสนุนนั่นเองนะฮะของรางวัลจากสองอาชีพใหม่นะฮะเป็นกุนดันกับเลมูเลียสำหรับใครก็ตามที่มาเล่น Speed Server เนี่ยแล้วอยากจะเล่นสองอาชีพใหม่อันนี้ตั้งใจฟังผมให้ดีเลยนะทุกคนเพราะว่าไอ้พวกของต่างๆที่เกมมันแจกเนี่ยก็คือไอ้ตรงเนี้ยเวลาอยู่ในเกมเนี่ยมันจะสามารถกดรับได้ตรงนี้ทุกคนเวลาเข้าเกมมาปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็กด X นี่มันจะเป็นหน้าคล้ายๆหน้า cash shop ขึ้นมาซึ่งไอ้พวกของรางวัลต่างๆที่เกมมันแจกมาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยอยู่ตรง store นี้ไม่ว่าจะเป็นพวกตั๋วสิทธิพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีกไม่ว่าจะเป็นชุดกล่องชุดเกราะอาวุธที่มันแจกมาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ผมแนะนำนะว่าอย่าเพิ่งกดรับทุกคนถ้าใครอยากจะเล่นสองอาชีพใหม่นะเพราะว่าตอนที่เราสร้างตัวละครเนี่ยสองอาชีพใหม่เนี่ยมันจะยังไม่ปลดล็อกออกมาให้เราเลือกสร้างให้เราเนี่ยกดรับไอ้ตั๋วสีทองทองนี้ก่อนซึ่งไอ้ตั๋วสีทองทองอันเนี้ยมันจะเป็นตั๋วที่เอาไว้ปลดล็อกสองอาชีพใหม่ที่เราต้องการจะเล่นนั่นเองนะฮะเราถึงจะสามารถสร้างตัวละครสองอาชีพใหม่ได้นั่นเองนะฮะแล้วพอเราสร้างตัวละครที่มันเป็นสองอาชีพใหม่เนี่ยเราค่อยไปกดรับของที่เหลือเพราะว่าของที่เหลือเนี่ยมันจะผูกติดกับตัวละครด้วยส่วนอันที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตั๋วในการเล่น Speed Server ฟรีนี่แหละ โอเคครับผมเรากลับกันมากับในเกมนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าอธิบายกันยาวเลยแต่ว่ามันต้องอธิบายทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนที่ตามมาเล่น Speed Server เนี่ยแล้วไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้นะฮะกว่าผมจะเล่นได้นี่ก็งมอยู่นานเหมือนกันแหละกลับมาที่ตัวเกมนะนี่นี่นี่ทุกคนเวลาเราสร้างตัวละครเสร็จเนี่ยหน้าตาตัวละครไอตัว White Wizard ที่ผมเล่นเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยไอหนุ่มเองเพิ่ง login เข้ามาในเกมใช่ไหมชุดของเรานี่คือชุดเกมแจกด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปีกอาวุธชุดเกราะต่างๆแล้วก็ชุดเกราะของเกมนี้เนี่ยที่มันเจ๋งเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นเกมยุคก่อนเนี่ยก็คืออาวุธเครื่องสวมใส่ที่เราได้มาภายในเกมเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนเห็นปะดูชุดผมเนี่ยแต่ชุดผมนี่ก็ยัง basic basic นะทุกคนเป็นชุดที่แบบซื้อจากในเมืองที่ขนาดซื้อจากในเมืองยังขนาดนี้อะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอคนที่มันมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมัน White Wizard กันหมดเลยหรือไงวะเนี่ยโอเคอันนั้นไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ไอเกม MU เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเกม MU เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ Action อาร์ พี จี นะผมเก็บเลเวลพัฒนาตัวละครหาเครื่องสวมใส่เจ๋งๆมาใส่อะไรประมาณนี้โอ้โหคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเดินไปนี่เจอแต่คนขณะที่ผมอัดคลิปตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามกว่าๆนะคนยังเยอะอยู่เลยและอันนี้คือไม่ใช่เมืองหลักด้วยนะทุกคนมันเป็นเมืองแบบเมืองทางผ่านอะเอออะไรประมาณนี้แล้วก็สำหรับตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถอัพ stat ได้ด้วยทุกคนนี่จริงๆเกมสมัยก่อนนะผมชอบนะในการที่มันสามารถแบบเลือกอัพ stat ที่เราต้องการได้แต่ละตัวละครเนี่ยมันจะได้มีความแบบ unique กันเนอะอย่าง strength เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการโจมตีกายภาพต่างๆ agility ก็จะเกี่ยวกับพวกความเร็วในการโจมตีเกี่ยวกับพวก defense อะไรประมาณนี้ stamina ก็คือเกี่ยวกับเลือดโดยตรงเลยอัพ stamina เหมือนอัพเพิ่มเลือดส่วนค่า energy เนี่ยจะเกี่ยวกับการพวกพลังโจมตีเวทนู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะเอออะไรประมาณนี้พอคลิกมาดูตรง element เนี่ยเกมนี้รู้สึกว่าจะมีห้าธาตุใช่ไหมก็คือธาตุไฟธาตุน้ำธาตุปกติธาตุดินธาตุลมก็ราวๆประมาณนี้เลยนะฮะเออเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay คร่าวๆก่อนดีกว่าว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะแล้วก็เวลาจะดูแผนที่เนี่ยกด Tab นะฮะปุ๊บขึ้นมามันจะเห็นเลยว่ามันเป็นยังไงมาเดี๋ยวลองเดินออกนอกเมืองลองตีมอนให้คนดูซะหน่อยอ่าไอ้นี้เป็นมอนกีกี้ข้างเมืองนะนี่กดตีธรรมดาอันนี้เป็นแทงธรรมดานะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นการแทงโดยใช้เวท นี่เวทอะไรประมาณนี้นะฮะเออจริงๆผมไป test ใน map ที่มันแบบเดือดๆหน่อยดีกว่าอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเวลาเราจะ teleport ไปไหนก็ตามเนี่ยเกมนี้มันสะดวกตรงที่เพียงแค่เรากด M เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยทุกคนว่าเราอยากจะไป map ไหนนะฮะแล้วมันก็ guideline เราเสร็จสรรพเลยว่าแต่ละ map เนี่ยเราต้องเลเวลประมาณไหนเราถึงจะไปได้เลเวลของเราก็คือเลเวลสองร้อยยี่สิบเก้านะฮะเออเราไป map สามร้อยไม่ได้เราไป map อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันลองดูอีคารุสผมเพิ่งเคยมา map นี้ครั้งแรกทุกคนเอ้าเมื่อกี้คืออะไรวะนะโอเคหุยทุกคนดูมอนคู่ต่อสู้ดิโคตรเดือดมอนเกมนี้ค่อนข้างน่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะทุกคนเหมือนเล่นแบบอาศัยอยู่ในนรกตลอดเวลาโอ้ยทุกคนดูดิผมลากมอนมาลากมอนมาตีเป็นหมูใช่ป่ะกดคลิกแล้วก็ใส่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  นี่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  เอออะไรประมาณนี้นะฮะก็ราวๆประมาณนี้เลยโจมตีด้วยเวทธาตุศักดิ์สิทธิ์นะฮะ หุยหุยหุยมีอุกกาบาตอะไรตกด้วยทุกคนแล้วก็เวลามอนตายเนี่ยมันก็จะมีพวกไอทง item อะไรต่างๆ drop นะฮะมันก็จะมีทั้ง rare ทั้ง item ขยะอะไรประมาณนี้แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ของเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะทุกคนข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะจำกัดเลยมันก็เหมือนชีวิตจริงของเราเนอะเวลาเรามีเป้เนี่ยเราก็ไม่สามารถแบบใส่ได้แบบทุกสรรพสิ่งบนโลกเป้มันก็จะมีที่จำกัดของมันอยู่ถ้าช่องเราไม่พอเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเก็บ item ได้เอออะไรประมาณนี้เนี่ยกระเป๋าตอนนี้ผมแม่งโคตรแน่นเลยแล้วนี่ก็คือหน้าต่างสวมใส่ต่างๆนะฮะเออเนี่ยจะมีส่วนปีกส่วนหมวกเสื้อเกราะกางเกงรองเท้าถุงมืออาวุธโดยอาวุธเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอาวุธรองอาวุธหลักต่างๆนะฮะเนี่ยมีส่วน accessory อันนี้คือผมยังใส่ไม่ครบนะเออก็ราวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่วน skill เนี่ยเราสามารถมาเลือกใส่ได้ตรงนี้เลยทุกคนสามารถกด U ขึ้นมาได้นะฮะแล้วไอ้เลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คือเลขหนึ่ง สอง สามในคีย์บอร์ดของเรานั่นเองสามารถแบบลาก skill ไปวางใส่ตรงเลขสี่ได้เลยโดยถ้าเรากดเลขสองเนี่ยมันก็จะมาล็อกอยู่เลขสองถ้าเรากดเลขสามเนี่ยมันจะล็อกอยู่เลขสามทุกคนเห็นปะเลขสามเนี่ยมันจะเป็นโล่ barrier สามารถสะท้อน damage ได้ผมก็คลิกขวาปุ๊บ buff โล่ปุ๊บแล้วก็กดเลขสองปุ๊บไปใช้เวททุกคนดู นี่อะไรประมาณนี้เออ คือถ้าใครเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะงงๆหน่อยทุกคนเพราะว่าระบบต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนเกมสมัยเนี้ยปกติถ้าเป็นเกมสมัยนี้เนี่ยกด skill ปุ๊บมันก็คือใช้ skill เลยใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรากด skill ปุ๊บเนี่ยมันคือการล็อกสับไปสับมาสับไปสับมาเห็นป่ะแต่คลิกขวาเนี่ยเป็นการใช้ skill คือถ้าเราคลิกซ้ายอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นการเดินโจมตีเขาแบบไปแทงคู่ต่อสู้แทงด้วยหอกตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าแม่งเอ๊ะใช้ skill ยังไงวะแทงเท่าไหร่ก็แทงไม่ตายหอกมันเบาทุกคนเราเป็นอาชีพสายเวทนะเราต้องตีด้วยเวทนี่ เนี่ยมันก็จะสามารถแปลเวทได้รัวๆประมาณนี้เลยโอเค basic คร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็หน้าต่างเมื่อกี้ก็คือหน้าต่าง skill ต่างๆซึ่งไอ้พวก skill ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากภายในเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี ขายหรือว่า drop จากพวก quest drop จากพวก dungeon ต่างๆเอออันนี้ผมก็ยังมีเวทไม่ค่อยเยอะอยู่ไหนลองไป map อื่นดูดิผมว่า map นี้มันง่ายเป็นสำหรับเราแล้วไปคานทูรุรูนสองแล้วกันอ่ามาแล้วนะอุ้ยอะไรวะเนี่ย คนเต็มเลยทุกคนอันนี้คือคนเล่นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปหาที่ปีกวิเวกของเราดีกว่าอ่าอันนี้น่าจะเป็นมอนป่ามาล็อกเป้าแล้วก็กดสองออก skill รัวๆออก skill รัวๆ skill เราโจมตีหมู่อยู่แล้วนะฮะ ยังไงสิ โอเคเรียบร้อยครับผมตายไปสอง ตายไปสามเรียบร้อยนะนี่มีของไอทง item drop อะไรประมาณนี้และสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าเป็นเกมแบบสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีระบบ auto ทุกคนพวกนายคิดผิดแล้วเกมนี้มีระบบ auto นะฮะซึ่งถ้าเรากด Z เนี่ยปุ๊บเห็นป่ะไอ้วงเนี้ยคือวงที่ระบบ auto ของเราเนี่ยจะทำงานก็คือ monster อะไรก็ตามที่มันอยู่ในวงนี้เนี่ยจะโดนเราตีเราสามารถปล่อย bot ได้นั่นเองนะฮะซึ่ง bot เนี่ยเราก็สามารถเซตได้อิสระเลยก็คือจะใช้การโจมตีปกติก็ได้หรือว่าจะให้มันใช้ skill โจมตีก็ได้ส่วนอันนี้จะเป็น skill ที่เราเลือกใช้นะฮะว่าจะให้มันใช้เวทอะไรโจมตีเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ผมเลือกอันนี้แล้วกันเป็นเวทหลักสามารถเลือกให้มันใช้ item ได้ด้วย buff skill เดี๋ยวผมให้มันใช้ buff barrier ด้วยแล้วกันส่วนไอ้ติ๊กกับจุดเกิดเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องติ๊กก็ได้นะไอ้คำว่าติ๊กกับจุดเกิดเนี่ยไม่งั้นเวลามันตีมอนเสร็จเนี่ยมันจะเดินกลับมาที่เริ่มต้นที่เราเริ่มปล่อย bot นะฮะเออทำให้มันแบบอาจจะช้าอ่ะกดบันทึกเลยแล้วกันปุ๊บแล้วก็เวลาเราจะเริ่มปล่อย bot เนี่ยทุกคนลองดูให้เรากดติ๊ก play นะฮะนี่กดปุ๊บ นี่ก็คืออันนี้คือมันเริ่มปล่อย bot แล้ว buff โล่เห็นป่ะพอมันเจอมอนปุ๊บนี่คือผมปล่อยมือแล้วนะมันก็จะแบบ auto โอ้โห bot แม่ง spam skill รัวกว่าเราอีกอ่าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วเวลาเราจะปิด bot เนี่ยเราก็ทำการเพียงกด pause ปุ๊บเนี่ยคือปิดแล้วไหนลองไป dungeon ซะหน่อยดิ map มันชื่อ dungeon ก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันก็คือแบบมันก็คืออีก map หนึ่งอะจริงๆอะผมเคยเห็นคนในร้านเกมอะ skill ของคลาสอื่นนี่แม่งก็โคตรอลังการเหมือนกันนะเวลากด skill ทีคือแบบ skill แบบออกทั้ง map อะเป็นวิญญาณดำๆมาแบบคอยสูบชีวิต monster ทั่ว map เลยอะไรประมาณเนี้ยเกมมิวนี่คือ skill โคตรอลังทุกคนชุดกงชุดเกราะ ต้องโดนแล้วแหละ แต่พวกนี้มันมอนเลเวลต่ำนะทุกคนเออมันไม่ได้เดือดขนาดนั้น โอเคครับผมราวๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ gameplay ต่างๆเนอะเฮ้ยเราติดพิษว่ะทุกคนเลือดเป็นสีเขียวเลยทุกคนตัวเขียวด้วยเนี่ยพวกสถานะต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถดูได้ข้างบนไอ้เมื่อกี้มีกระโหลกขึ้นนะส่วนไอ้ buff นี้จะเป็น buff แบบเพิ่ม ep ซึ่งไอ้พวก buff ep ที่ได้เนี่ยก็คือได้จากของที่เซิร์ฟเวอร์มันแจกมันนั่นแหละทุกคนเห็นปะไอ้ที่มันคล้ายๆดาวกระจายอันนี้ปะซึ่งเกมมันแจกมาเยอะมากทุกคนผมถึงแนะนำว่าถ้าใครแบบจะอยากจะมาลองมิวมาที่ Speed เซิร์ฟเวอร์เลยทุกคนของแจกโคตรเยอะเนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยใช่ปะฮึบอ่ นี่เห็นป่ะมันจะขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวเกมในการเก็บเลเวลต่างๆเนี่ยก็คือการเก็บเลเวลกับมอนที่เราตีไหวเลยทุกคนโดยถ้าไม่รู้จะไปไหนเนี่ยจริงๆเราสามารถกด quest ขึ้นมาได้นี่มันก็จะมี quest ให้เราไปทำอยู่นะฮะ quest ที่ผมได้รับตอนนี้ก็คือกำจัดทาคารบีมไนท์เราสามารถกด auto move ได้เลยนะฮะนี่มันก็จะพาเราไป map ที่เราต้องการทำ quest เนี่ยเคลื่อนที่อัตโนมัติไปแล้วนะฮะหุย monster อย่างกับกันดั้มทุกคนตัวบะเห้งเลยว่ะหูอะไรวะเนี่ยโคตรแน่นทุกคนใน map นี้โอเคเปิด auto แล้วนะฮะแล้วก็เริ่มตีเลยมันให้ค่าไอตัว knight เนี่ยสามสิบตัวนะฮะไอตัว knight นี่ถือว่าเลือดเยอะมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าปกติผมจะฆ่ามอนโคตรไวจริงๆเราสามารถลากได้เลยไหม โอเคยี่สิบเก้าตัวแล้วแล้วก็ตัวสุดท้ายทุกคนโอเคเจอแล้วตัวสุดท้ายทุกคนโอ้ยแม่งมี monster ตัวอื่นมาด้วยนี่ครบสามสิบแล้วทุกคนเราสามารถไปกดรับรางวัล quest ได้แล้วนะฮะแต่เดี๋ยวขอเคลียร์ม็อบนี้ก่อนโอ้โหนกแม่งตีหมูโคตรมันทุกคนนี่ขนาดเป็น skill ที่แบบธรรมดาอยู่เลยนะแล้วก็ไปกดรับรางวัล quest ได้เลยนี่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็พอเราเสร็จ quest เนี่ยมันก็จะมี quest ต่อไปมาให้เราทำเลยโดยเราสามารถเลือกที่จะเก็บเลเวลกับมอนก็ได้หรือว่าจะทำ quest ก็ได้นะฮะเออจริงๆอ่ะการปล่อย bot ค้างไว้เนี่ยมันก็เลเวลขึ้นไวเหมือนกันนะเราก็ปล่อย bot แล้วเราก็ไปนอนตื่นเช้ามา level up แบบ ยี่สิบสามสิบเลเวลอ่ะเอออะไรประมาณนี้อาจจะเพราะด้วยความที่มันเป็น speed server ด้วยละมั้งมาแล้วก็เดี๋ยวเรากลับเมืองเลยละกันเมืองที่ผมอยู่ประจำเนี่ยส่วนมากเป็นเมืองอันนี้นะเมืองเลเวลสิบ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเราสามารถแบบไปลง dungeon กับเพื่อนกับปาร์ตี้ได้นั่นเองนะฮะแต่อันนี้คือผมแบบมาเล่นแบบมาเล่นคนเดียวเลยเนี่ยเวลาเราคลิกตัวละครของคนอื่นเนี่ยมันก็จะสามารถกดแลกเปลี่ยนได้กดซื้อขายสามารถตั้งปาร์ตี้สร้างกิลด์สามารถซิปได้ก็คือมันคือเกมอีเซไกอะทุกคนเหมือนเราไปอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอะเออแต่อาจจะเป็นโลกที่แบบหม่นหมองหน่อยเป็นผู้หมองหม่นสามารถกดท้าดวล พี วี พี ได้สำหรับใครอยากลองเนี่ยก็สามารถมาลองได้นะฮะเออก็อย่างที่ผมบอกแนะนำ Speed เซอร์เวอร์แล้วกันแล้วก็ไอช้างตัวที่อยู่ข้างๆของเรานี่ก็คือสัตว์เลี้ยงนะทุกคนน้องน่ารักไหม <laughs> ไม่เงยช่าง contrast กับ mood and tone ของเกมนี่เราสามารถกดขึ้นมาดูเลยโดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีพวก stat ต่างๆด้วยนะฮะของผมนี่มีน้องช้างตัวเดียวอยู่รู้สึกว่ามันจะใส่สัตว์เลี้ยงหลักสัตว์เลี้ยงรองได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าสัตว์เลี้ยงรองเนี่ยผมยังไม่มีนะโอเคครับผมสำหรับ basic คร่าวๆสำหรับเกม MU ก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเออถือว่ามาลองแบบลอง gameplay ต่างๆแล้วก็มาแนะนำเซิร์ฟ Speed เซิร์ฟเวอร์ด้วยสำหรับใครที่แบบอยากจะมาลองเล่น MU แล้วกันนะฮะเออเดี๋ยวลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างทั้งหมดเลยแล้วกันเผื่อว่าใครอยากจะมาลองแล้วแบบต้องมางมเองอะไรเงี้ยผมเสียเวลาแบบโคตรเยอะเลยนะทุกคนกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าผมเอามาเสิร์ฟให้ทุกคนและมาสอนวิธีการเล่นการรับของอะไรต่างๆเนอะเออยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการแบบเอารีวิวเกมเก่าๆมาลองเล่นหรือว่าเกมใหม่ๆที่เพิ่งเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะจัดให้ตัดมาให้ดูเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace